สวัสดีครับหนุ่มภูโซนนะครับ แล้วก็เอ็มเซเอ็มลานนานะครับ วันนี้เราอยู่หน้างานที่ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ พบกับคอนเสิร์ตแอ้มชลธิชานะครับ นี่คือระบบเวทีแสงสีเสียงแล้วก็ จอนะครับ จากเก่งออดิโอมหาสารคามนะครับ โอ้ กลางทุ่งนานะครับ อยู่กลางทุ่งครับวันนี้ จังหวัดมุกดาหาร ไม่มีตังค์อย่าห้าวนะครับ ปรับ 10,000 บาทนะครับ ทางเจ้าภาพแจ้งมานะครับ เย็นนี้นะครับพบกับคอนเสิร์ตแอ้มชลธิชานะครับผมเต็มวงครับ